วันที่ 7 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมร้อยเอกทองผู้จันทิกา อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่ 7 ค่ายเกวลาจังหวัดเชียงใหม่ ช่องรุ่งสารดีครับ วันที่ 7 มีนาคมของทุกปี จะเป็นวันสถาปนาหน่วยกรมทหารราบที่ 7 โดยในปีนี้เป็นปีครบรอบ 112 ปี กระผมในนามของข้าราชการกรมทหารราบที่ 7 มีความภาคภูมิใจในเกียรติประวัติของหน่วย และในโอกาสที่ ในปีนี้ครบรอบ 112 ปี ผมขอนำมัลติมีเดียของหน่วย มานำเสนอกับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณจ่าสิบเอกชายุทธคำมีผล หรือจ่าโอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกรรมวิธีข้อมูล ซึ่งได้จัดทำมัลติมีเดียชุดนี้ ผมขอนำความภาคภูมิใจนี้มานำเสนอกับท่านผู้ชม และหลังจากชมมัลติมีเดียชุดนี้จบแล้ว ผมร้อยเอกทองคู่จันทิกา อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่ 7 รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าในยุคสมัยใดก็ตาม ทหารมีความสำคัญยิ่งในการปกป้องรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ และพื้นแผ่นดิน โดยยอมใช้เลือดเนื้อและชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นภูเขาสูงชัน ทุรกันดารและนั่นคือที่มาของการตั้งกรมทหารราบที่ 7 กรมทหารราบที่ 7 เป็นหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 4 มีประวัติเก่าแก่ยาวนาน มีที่ตั้งอยู่ภายในค่ายกาวิระอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนปีพุทธศักราช 2445 กรมยุทธนาธิการส่งกำลังทหารมาประจำอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ 1 กองร้อย เรียกว่ากองทหารเมืองเชียงใหม่ จากนั้นได้มีการแปลสภาพหน่วยมาตามลำดับ และเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 กรมทหารราบที่ 7 ได้รับการอนุมัติจากผู้บัญชาการทหารบกให้พัฒนาหน่วยเป็นกรมปฏิบัติการรบในพื้นที่ป่าภูเขา และได้ถือเอาวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2455 ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษ กรมทหารราบที่ 8 หรือกรมทหารราบที่ 7 ในปัจจุบัน ดังปรากฏในราชกิจจานุเบกษา เป็นวันสถาปนาหน่วยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 112 ปี โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้บังคับบัญชาที่ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหน่วยมาแล้วทั้งสิ้น 51 ท่าน และผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 7 ท่านปัจจุบันได้แก่พันเอกสุรศักดิ์สุขแสง โดยมีกองพันหน่วยขึ้นตรงกรมทหารราบที่ 7 ดังนี้ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 ที่ตั้งค่ายกวิระตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีพันโทอำนาจเรือนติ๊บเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 7 ที่ตั้งค่ายพิชิตปรีชากรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีพันโทวัชระถึกสุวรรณเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 ที่ตั้งค่ายสนบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีพันเอกสิริพลชัยมงคลเป็นผู้บังคับกองพัน ภารกิจสำคัญที่ผ่านมา พุทธศักราช 2483 รับภารกิจทำการรบเพื่อรักษาอธิปไตยด้านอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านในกรณีพิพาทสงครามอินโดจีน พุทธศักราช 2493 ส่งกำลังเข้าร่วมกับกองกำลังสหประชาชาติรบในสงครามเกาหลี พุทธศักราช 2497 ส่งกำลังเข้าปฏิบัติการปลดอาวุธจีนคณะชาติอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน พุทธศักราช 2531 จัดกำลังผลักดันกองกำลังต่างชาติที่รุกล้ำอธิปไตยเข้ามาชายแดนบ้านร่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลก การส่งกำลังพลร่วมกับสหประชาชาติปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพภายใต้ชื่อกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูประเทศซูดาน การฝึกร่วมผสมระหว่างกองทัพบกไทยสิงคโปร์หรือคชสี 2010 และฝึกร่วมไทยสหรัฐอเมริกาคอบบ้าโก 13 การฝึกร่วมประเทศอินเดียในรหัสไมตรี 2015 การฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกออสเตรเลียรหัสการฝึกแชปเปิลโก 2018 และทิปเปิลเจด 2019 รวมทั้งได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้เป็นกรมพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกประจำปี 2564 อีกทั้งได้จัดกำลังพลสนับสนุนภารกิจการป้องกันประเทศด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนการปฏิบัติงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้การจัดกำลังสนับสนุนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในจังหวัดลำพูนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่และสำคัญยิ่งการถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่นอกจากนี้กรมทหารราบที่ 7 ยังร่วมป้องกันปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน การปฏิบัติต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่โดยการบูรณาการกำลังสนับสนุนการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าในปี 2567 ตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง จังหวัดลำพูน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุย จังหวัดเชียงใหม่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย และลุ่มแม่น้ำสารวิน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้พัฒนาหน่วยให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ พร้อมกับมีกำลังพลที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ มุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดิน สืบทอดจากบรรพบุรุษเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบัน ชาติ ศาสนา และพิทักษ์ราชวงศ์จักรีทำให้กรมทหารราบที่ 7 ได้ชื่อว่าเป็นหน่วยรบในพื้นที่ป่าภูเขากำลังรบสำคัญของกองทัพบกไทย